กุหลาบป่านะคะ คละสีนะคะ สวยสดใสมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะเจี๊ยบคละสีให้นะคะ กุหลาบป่ามีก้านนะคะ เกสรจะเป็นเกสรแบบนี้นะคะ ชุดนี้คละสีค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านไหนใช้สีอะไรอยากได้สีอะไรนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ หรือจะให้เจี๊ยบคละแบบนี้นะคะ ก็ได้นะคะ ดอกกุหลาบป่ามีก้านนะคะ ก้านยาวจับได้สะดวกค่ะ ขึ้นรูปงานต่างๆได้สะดวกนะคะ เป็นเกสรก้าน สีสันสวยงามค่ะ อยากจะใช้สีแบบเดี่ยวๆก็ได้นะคะ หรือจะให้เจี๊ยบคละสีแบบนี้นะคะ ก็ได้เลยนะคะ ชอบสีอะไรนะคะ อยากได้สีอะไรแจ้งเพิ่มเติมมาได้เลย กุหลาบป่าค่ะ กระดาษสาแท้ 100% นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ